สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงสุขสบายฉลองการเดินทางบางคนก็กลับบ้านบางคนก็หาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับผมสนุกหรือเปล่าฮะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์หน่อยนะครับผมส่วนผมก็เรียกได้ว่าไปพักผ่อนมานะฮะไม่ได้ลงคลิปไปวันหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับผมคิดว่าการที่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็การที่ไปเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยมันสำคัญกว่านะครับผมผมก็เลยไม่ลงคลิปละกันนะฮะเผื่อเพื่อนๆแบบว่ามานั่งรอดูคลิปนะครับผมก็เลยนั่นแหละก็เลยไม่ได้ลงนะฮะไปพักผ่อนกันดีกว่านะครับแต่วันนี้กลับมาแล้วนะครับผมกับปีใหม่นะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันในปีใหม่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็เนื่องด้วยปีใหม่นะครับผมปีใหม่แล้วเราก็ต้องหาทำอะไรที่มันใหม่ๆบ้างนะฮะก็จะไม่พ้น ROV เหมือนเดิมหรอกแต่ ไอ้ที่ผมอยากทำในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้เห็นและก็ได้รู้ว่าทางช่องของผมนั้นมีคนขอให้เล่น Nakroth อ่าซึ่ง Nakroth เป็นตัวละครที่เล่นยากอ่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Nakroth เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ rate การชนะต่ำที่สุดใน ไอ ดี ของผมนะฮะ นี่เห็นไหมเออ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับการเล่นทั้งหมด สี่สิบหก ครั้งนะฮะซึ่งหมายความว่าผมเล่น สี่สิบหก ครั้งเนี่ยผมชนะแค่ประมาณ แปด ครั้งนะครับผมแล้วก็ สามสิบ กว่าครั้งเนี่ยคือแพ้ แต่ก็มีน้องๆขอมาเรื่อยๆสำหรับว่าพี่เล่น Nakroth หน่อยทำไมพี่ไม่เห็นพี่เล่น Nakroth เลยอยากเห็นฝีมือ Nakroth พี่อยากแบบว่าลองหน่อยนะพี่เออมันน่าจะแบบเข้ากับพี่หรือเปล่าพี่ทำไมไม่ลองทำไมไม่ค่อยทำคลิปโอเคไหนๆก็วันนี้เป็นปีใหม่แล้วนะฮะเราก็เลยจะมาลอง Nakroth กันให้ดูนะครับผมในการลง rank กันเลยนะ
A few moments later.
โอเคมาอยู่กันในตัวเกมกันเลยนะฮะเลือกตัวเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะคือเกมนี้เป็นเกมที่สองเกมแรกไม่ได้เล่น <laughs> เกมแรกมีคนแบบอยากป่าแล้วก็ขอป่าแล้วเขาก็เอาป่าไปนะฮะซึ่งผมก็เล่น roam ไปนะฮะในเกมแรกแล้วก็เกมนี้เออไม่มีคนป่าจริงๆนะฮะแล้วก็ เป็นบุญของผมจริงๆเว้ยผมก็เลยหยิบ Nakroth เลยนะครับสำหรับหัวข้อคลิปในวันนี้นะฮะ โอเคมันเล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> อัพสองนำใช่ไหมโอเคกระโดดไปฝั่งตรงข้ามเป็นคิวเลนด้วยโอ้โหจกหลังจกหลังเราได้ก่อนเราก็อาจจะตายได้เลยนะท่านผู้ชม Nakroth กับคิวเลน เราต้องไอ้นี่วะ ผมต้องเล่น <laughs> คือบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าผมไม่ใช่ main Nakroth นะ โอเคแต่ผมรู้ว่าตรงนี้ก็ การฟาร์มนี้ก็ต้องอัพสองนำใช่ไหม อัพสองมาก่อนนะฮะเพราะว่า skill สองมัน cooldown ไวนะฮะแค่ห้าวิเองช่วงต้นเกมนะครับผมอ่าส่วนเรื่อง rune ผมก็ใส่ตาม pro player นะฮะเป็น เอ่อเลด เอสเซลิเวอร์แล้วก็ Dragon Claw นะครับผมเป็น rune ดูดเลือดเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมฟาร์มแล้วแบบเลือดไม่เสียเลยนะฮะ นี่ เอาเดี๋ยวเฮ้ยคลิปไม่ตายฟาร์มไปฟาร์มไปยังไม่มีอะไรแล้วก็แท็กกลางตามปกตินะฮะ คิวเลนเสร็จก่อนเราซะงั้น เฮ้ยจะปั๊บปั๊บโชว์คือปั๊บโชว์คือปั๊บโชว์ อได้คลิปแล้วโอเคฟาร์มต่อไปฮะเลนล่างเป็นโจ๊กเกอร์ด้วยนะท่านผู้ชมโจ๊กเกอร์เคาน์เตอร์ Nakroth ได้ดีพอสมควรนะฮะถ้าเขาเก็บ skill สองไว้อ่ารอเราทำ damage นะฮะท่านผู้ชมเขาก็น่าจะรอด skill เราทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอเขาใช้ skill สองก่อนนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยว่าบอยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อน <laughs> ไม่ใช่บอกไว้ก่อนบอกอีกรอบเลยว่าผมไม่ใช่ main Nakroth เลยผมเล่น Nakroth ได้ห่วยมากนะฮะท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย อึ๊บปึ๊บตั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 บ โดนกิลเดอร์ หลบก่อนรอ skill คิดว่ามันน่าจะต้องเล่นแบบนี้แหละ Nakroth เอ้ยเอ้ยอุ้ยสนุกว่ะ เฮ้ยสนุกว่ะ <laughs> คือผมที่ rate การชนะผมต่ำๆเนี่ยนะผู้ชมผมไม่รู้นะมันเหมือนเป็นตัวอาถรรพ์ใน ไอ ดี ผมเลยฮะเรียกว่าใน ไอ ดี ทุกคนน่าจะต้องมีตัวอาถรรพ์อยู่แหละหนึ่งตัวคือเล่นยังไงก็แพ้ท่านผู้ชมคือผมไม่ได้บอกว่าผมเล่น Nakroth ไม่เป็นนะฮะผมแค่บอกว่าผมไม่ใช่ main Nakroth นะแต่ไม่ได้บอกว่าผมเล่นไม่เป็นนะ <laughs> ผมเล่นเป็นแต่ผมเล่นแล้วมันชอบแพ้ เออผมก็เลยแบบไม่ค่อยจับมันเท่าไหร่นะฮะมันเหมือนเป็นอาถรรพ์นะท่านผู้ชมซึ่งเกมนี้ถ้าจะแพ้ผมก็จะลงนะฮะน่าเพราะว่าเรามาต้อนรับปีใหม่นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะฮะเรียกได้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะผมคิดว่ามันอุ้ยมันเป็นปี สองพันยี่สิบ เวอร์ชันสอง ดีๆนี่เองนะฮะเพราะโควิดก็มาอีกแล้ว <laughs> เออฟาร์มไป มาอยู่กับอะไรใหม่ๆ Nakroth skin น้ำเขียวปึ๊บปั๊บปั๊บ โอเคในเรื่องของ skill ก็คงไม่ต้องอธิบายหรอกนะท่านผู้ชมน่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้วนะ คือปั๊บวันเดอร์อยู่นี่ อืมไม่โดน ตามคิวเลนได้บอ โอ้ยเอ้ยโอ้ยเดี๋ยว <laughs> คนหนึ่งไถออกคนหนึ่งเข้าวัด แล้ว Riktor กูก็ตายไปแล้วครับ โอเคดันบนแล้วกันนะฮะเฮ้ยเพื่อนไม่ได้ไปนะจ๊ะ ไม่ได้ไปนะจ๊ะ ผมคิดว่าเล่น Nakroth ก็น่าจะเล่นคล้ายๆ Airi นั่นแหละเนาะท่านผู้ชมคิดว่านะ เพราะว่ามันคล้ายๆ Airi แหละผมเป็นผมเล่น Airi เป็นนะครับอุ้ย วับปั๊บอ่าโอ้ยเอาใหญ่จังเอาใหญ่จังเออใจเย็นๆพ่อหนุ่มเอ้ยเห็นว่ากูเล่นบ่เป็นก็ได้ <laughs> rate อัตราชนะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โคตรกากเลยครับ นะ เก็บคลิปกลางก่อนฮะ ปั๊บ โอเค step ผมพอได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะติเตียนติชมได้เต็มที่นะในคลิปนี้แต่ว่าก็อย่าลามปามจนเกินไปนะบางคนแบบคอมเมนต์ ลามปามเกินไปผมก็ไม่ชอบนะบางทีผมก็อาจจะบล็อกก็ได้นะฮะแบบด่าด่าถึงพ่อด่าถึงแม่บางที <laughs> อย่างกับผมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เขาตายแค่ผมเล่นไม่ดี <laughs> เออโอเคคอมเมนต์ติติชมได้ว่า Nakroth ผมเป็นไงนี่ เออว่าแป๊บแป๊บแป๊บ มันไม่ค่อยติดคีเลยเนาะท่านผู้ชมมันไม่เหมือนลิงเลยนะฮะ ผมเล่นลิงผมแบบ ดวงการติดคีผมยังรู้สึกว่าดีกว่า Nakroth อีก Nakroth ต้องได้ดาบคีจริงๆอะถึงคี โอเคโจ๊กเกอร์มันกด Hayate เราได้เฉย มาอยู่เพื่อนเดี๋ยวหนึ่งตัวตายสิวะไอ้คีเอ้ยเฮ้ยจับปั๊บอ้าววืด ว้าวตามโจ๊ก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  skill สองมัน cooldown นาน เอาให้ตายแตกโอเค เข้าไปช่วยอุ้ยงัด combo การงัดเป็นไงแล้วโรลิออนยกสวยครับตบมือให้ mage นะครับท่านผู้ชมในช็อตนี้ตบมือแล้วก็ถ้าใครมือว่างนะครับผมกดไลค์คลิปให้ด้วยนะฮะสักคนละหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะฮะตีไปตีไป กบมา โอ้ย ไม่ได้อ่ะ มานาผมหมดนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูโดนกบลวกโอ้โห thank you Riktor ไม่ใช่ thank you teacher <laughs> thank you Riktor กบมันจะเข้ามา solo queue ผมแล้วเมื่อกี้ไม่มี mana เล่นนะถ้ามีนี่ผมสวนเลยนะ skill ยัดหน้าเลยนี่เราไม่มีอะไรละ โอเคกลับไปฟาร์มต่อฮะนี่ Nakroth เป็นตัวที่บับบูสำคัญมากๆใครๆก็รู้นะฮะ ซุปบอกกันป้อมบนให้กูหน่อยว่างั้นเดี๋ยวเพื่อน โอเค มาเพื่อน ทันอยู่ทันอยู่ วันเดอร์ไม่น่าตีป้อมแตกหรอก น้องไม่นางวันเดอร์ เคลียร์ไปอย่างรวดเร็วโอเค กลับไปฟาร์มต่อฮะ เอานกดีกว่าฟาร์มนก ก็ดีเหมือนกัน วันเดอร์อันแน่ๆอันแน่ๆวันเดอร์ ยังไงวันเดอร์ ผมใส่เดี่ยวกับวันเดอร์ได้ป่าวะจะมีคนมาซ้อนก็ จะมีคนมาซ้อนบ่อหลบเชือกไปหนึ่งที ผมไม่รู้ว่าจะมีคนมาซ้อนหรือเปล่านะ อุ้ยมันจะ เฮ้ยเจ๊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 ออกไอ้ย เอาปะละ เอาปะละโอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เอ้ยทีเดียวดูเลือดมันดี เออโอ้โหซุปเปอร์มาต่อยครับผมสวยครับ โอ้โหท่านผู้ชม ไอ้บ้าเอ้ย ตบเคกหัวตัวเองแป๊บคือผมก็เล่นวันเดอร์อยู่ผมว่าช็อตแบบนี้วันเดอร์มันสวนได้เว้ยคือช็อตช็อตแบบว่าบางทีวันเดอร์มันจะตายมันอาจไม่ตายได้เว้ยท่านผู้ชมนี่คือตัวละคร Wonder Woman นะฮะท่านผู้ชมมันเป็นแบบ บางทีมันเหมือนจะตายอ่ะแต่บางทีเรามันก็แบบสามารถสวนตัวป่าได้อย่างผมเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ผมโดนมันสวนนะ มันเสียบมันกระแทกโล่แล้วมันเสียบไปเสียบมาคือแบบเราตายเองได้นะ ไอ้ผมก็รู้อยู่ว่าอาจจะโดนสวนแค่อยากลองนะฮะ เออโอเคขอโทษละกันนะครับ ขอโทษได้ล่างครับผมคิวเลนตีกลางว่ะ อุ้ยคุณลุงกิวอุ้ยอ้าวอยู่เยอะอยู่เยอะอติอติสิวะ โอ้ยพึ่งออก ไล่กบไล่เขียดไล่ตีกบเออมันนู่นนู่นนู่นเงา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 จ๋า จะตาย พันนิดโอ้โหมึงถึกจังวะมึงถึกเกินกูไปแล้วดูเลือดดูเลือดดูเลือด อ้าวโอ้ยคิวเลนมาแล้วคิวเลน จดเออเอาว่ะหายาผมว่ะ หายา solo queue ว่ะ <laughs> <laughs> ผมมีตัวแบกละเอ้ยเพื่อน ได้เหรอวะ ไม่ได้ไม่ได้ครับกลับไปฟาร์มแป๊บเพื่อน ไปแล้วนะจ๊ะนะครับ อารมณ์มันก็ เฮ้ยผมว่าผมน่าจะเหมาะกับสไตล์ดันมากกว่าวะ <laughs> เพราะว่าผม fight ได้ห่วยแตกมากท่านผู้ชม หรือเปล่า หรือผมทำดีอยู่ โอเค ฮึบปั๊บไปใจเออ งามจ้างามหลาย งามเต้งามว่า งามเต้งามว่างามเต้งามว่ากบมาแล้ว ตัดคลิปวะเฮ้ยมันไวมากเลยนะท่านผู้ชม มันไวแบบผมผมผมรู้สึกติดใจนะ <laughs> ผมรู้สึกติดใจแล้วเนี่ยนิดๆละ มันไวในการตัดโครงตัดคลิปมากเลยว่ะ เออ เฮ้ยผมหันมาแบบเล่น Nakroth ให้เป็น main ดีหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม เอาหรือเปล่าวะ เฮ้ยปาดโดดโดดนี่ กบเอายังไงกับกูเนี่ยฮะ กบฮะ กบ หรือเปล่าล่ะ หรือเปล่าล่ะงัดไปแล้วนะ ออกก่อนหนึ่งจังหวะ ยกมัน ยกมัน อุ้ย เอ้า ยกไม่ขึ้นมันล้างเหรอ ซุปเข้า พึบพึบ ออกแล้ว ไม่ได้ได้แค่นี้ วันเดอร์ไล่ ไม่ตายครับ สวนเพื่อน สวนสวยมาก สวนสมุนไพร สวนทีเดียวอีเดียวโอ้ยอีกแล้วเหรอมึงเออตายอยู่ วันเดอร์อีกแล้วอ้า โอ้ Spear of Longinus กูว่าแล้วทั้งถึกทั้งแรงฮึบฮับฮึบปั๊บโอเค ลุยกันต่อลุยกันต่อ Riktor ระวังโดนซ้อนนะเพื่อน เราต้องฟาร์มก่อนฮะ บัฟบลูสำคัญมากๆตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป ดาบคียังไม่มา ตายสิวะคีปเออตายยากตายเย็น ตัดเลนให้เพื่อนนะฮะ ตัวมันเก่งเนี่ยตัวมันเก่งแบบเนี้ย Nakroth นะฮะที่ผมเจอ ที่ผมไปเล่นโรมมิ่งมาแล้วแบบเจออยู่ฝั่งตรงข้าม Nakroth เขาจะชอบแบบว่า เข้าไปใน fight มันจะคล้ายๆ Airi นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม <laughs> คือเข้าไปใน fight แล้วแบบ skill เราหมด ulti เราหมดแล้วแบบเราคิดว่าเราช่วยเพื่อนไม่ได้โดดออกจาก fight เราไปแยกดันอะ คือข้อดีของมันคือตรงนี้มากๆเลยฮะสำหรับ Nakroth ตีนานจังวะเออเวลสิบสามเพิ่งเวลสิบสามดาบคิเพิ่งมา ดาบคิกูมาแล้ว ปล่อยไหนดีเด้อผู้ชม บนเลยปะล่ะเฮ้ย เฮ้ยนึกว่าจะโดดเข้ามา <laughs> เออ เอาหรือเปล่าพี่ผิวนะจ๊ะ เออ มาแล้ว โดดออกหลอดมันรวบเสร็จปาด ปาด ปาดมันฟันธรรมดานี่แหละ ไปไหนน้องกบ น้องเขียด น้องเขียดตายตายเลี้ยว ปาดป้อม โคตรแรง แรงจัดจัด ฮึบ หลอกล่อเขาเรียกว่าการเย้าหยอก เขาเรียกว่าการเย้าหยอกอติปั๊บเอาเย้าหยอกเย้าหยอก เออผมว่าเพื่อนเราเล่นดีนี่แหละผมเลยชนะเกมนี้ <laughs> ผมไม่อวยตัวเองเลยนะเพราะว่าผมไม่ใช่เมียน Nakroth นะท่านผู้ชมรู้อยู่ เออกูตีบ้านแล้วครับไม่สนใจไม่สนใจ ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นแตกดีครับแตกแตกชะแตกว้าว เฮ้ยได้อยู่นะท่านผู้ชม ได้อยู่นะได้อยู่นะ ผมว่าโอเคอยู่นะตายสองตัวโอเคโอเค <laughs> สำหรับคน rate อัตราชนะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เออ Hayate เอ็มครับผม ผมไม่ได้หรอกผมรู้ผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้ เอ็ม หรอกฮะ เว้ยแต่ผม โอ้โห เก้าจุดศูนย์ นะฮะ เก้าจุดศูนย์ นะครับผม Hayate ทำ damage ไป เจ็ดหมื่น แล้วทำ damage สี่หมื่น เองอะ <laughs> ผมมาแนวเหมือนเหมือนผมเล่น Airi ซะมากกว่าเนอะแยกแยกดัน เข้า fight ได้นิดหน่อยแล้วก็ออกไปแยกดันนะฮะแล้วก็อีกอย่างก็คือตัวมันตัวมันต้องแบบนี้อยู่แล้วนะฮะสำหรับ Nakroth คิดว่านะ เล่นคล้ายๆ Airi แหละนะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมได้ผมว่าผมได้อยู่นะท่านผู้ชม step ผมโอเคหรือเปล่านะฮะติชมกันเข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าก็ อย่าหยาบอย่าอย่าอะไรเกินไปอย่าจับจ้วงจับจ้วงโอเคสำหรับวันนี้ see you again next time นะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่สำหรับทุกคนด้วยนะฮะแล้วเจอกันปีหน้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้า see you again บ๊ายบาย